สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะขออนุญาตแนะนำนิดนึงนะคะ กับผลิตภัณฑ์มินเซ่สมุนไพรลดน้ำหนักค่ะแอบหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ นี่เลย ซึ่งจะมีส่วนผสมนะคะของผลส้มแขกนะคะ กระบองเพชรแล้วก็สารสกัดจากชาเขียวด้วยนะคะ ซึ่งบอกเลยค่ะว่าเหมาะสำหรับคนที่อยากจะดูแลน้ำหนักนะคะ หรือว่าควบคุมน้ำหนักนะคะ ไม่โยโย่ด้วย หรือว่าสำหรับคนที่บอกว่าเคยทานตัวอื่นมาแล้ว รู้สึกว่ามันโยโย่ลองแนะนำนะคะ ตัวนี้เนี่ยไม่โยโย่ด้วยและที่สำคัญค่ะยังดีท็อกด้วยดีท็อกอะไรบ้างดีท็อกท้องเสียนะคะ แล้วก็ไม่ให้ไขมันของเราเนี่ยสะสม แล้วก็ยังช่วยทำให้หุ่น firm ถึง เก้า จุดเลยทีเดียวนะคะ หนึ่งกล่องค่ะสามารถทานได้เลย สามสิบ วันนะคะ แล้วก็ทานวันละเม็ดค่ะ หลังอาหารจะมื้อไหนก็ได้นะคะ หนึ่งกล่องตรงนี้เนี่ย สามสิบ เม็ดนะ รับรองเลยค่ะ ทานแล้วเนี่ยถือว่า มัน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 ตอบโจทย์ได้ทุกอย่างทุกเรื่องเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหุ่นนะคะ หรือว่าจะเป็นเรื่องผิวนะคะ เรื่องผิวเรื่องผมเนี่ยบอกเลยนะคะว่าขาวขึ้นด้วยนะคะ หุ่น firm ด้วย รับรองเลยนะคะ ว่าถ้าคุณได้ลองทานแล้วเนี่ยติดอกติดใจอย่างแน่นอน แล้วก็ที่สำคัญราคาไม่แพงเลยนะคะ หนึ่งกล่องสามารถทานได้เลย หนึ่ง เดือนนะคะ เอาละค่ะ แนะนำกันพอหอมปากหอมคอนะคะ กับสมุนไพรลดน้ำหนักตามินเซ่นั่นเองนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้เลยค่ะใน ไอ จี Facebook นะคะ หรือว่า search ค่ะมินเซ่แบบนี้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็มาแนะนำนิดนึงนะคะ เพราะว่าคะแนนเป็นคนที่กินเก่งมาก กินตลอดเวลา แล้วก็เป็นคนที่โมโหหิวด้วย หลายๆคนถ้าเกิดว่า <laughs> เคยรู้จักนะคะ จะบอกว่าเป็นคนที่กินเก่งจริงๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์เลย เพราะว่าทานหนึ่งเม็ดเนี่ย ก็คือสามารถที่จะคุมอาหารได้ แล้วก็ช่วยดีท็อกด้วย แล้วก็ทำให้ผิวขาวขึ้นด้วยนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย